วันนี้เรายังอยู่กันที่แหล่งปลูกเตยหอมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยที่คลอง3และคลอง4อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ พี่สมใจคชศิลารองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเตยหอมคลอง3พูดให้ฟังถึงการปลูกเตยหอมว่าพื้นที่ปลูกเตยหอมจะต้องใกล้น้ำเนื่องจากเตยหอมชอบพื้นที่แฉะมีน้ำหมุนเวียนส่วนการปลูกคล้ายกับการทำนาแต่เพียงทำครั้งเดียวหากมีการตัดแต่งตลอดอาจอยู่ไปได้ 10-20 ปี ก่อนปลูกต้องใช้ตะข่ายพรางแสงความโปร่งแสง 60% เหนือบริเวณที่ปลูกโดยทำเป็นโรงเรือนแต่อย่าให้ร่มเกินไปเนื่องจากจะทำให้ไม้โตช้าไม่เป็นที่ต้องการของตลาดจากนั้นต้องเปิดน้ำเข้าแปลงสูงประมาณ1ฝ่ามือหรือประมาณ15เซนติเมตรส่วนการปลูกใช้ต้นพันธุ์แข็งแรงที่มีรากปักลงไปเช่นเดียวกับการดำนา ส่วนการเก็บเกี่ยวจะเริ่มเก็บเมื่อเตยหอมมีอายุ7เดือนพี่สมใจจะตัดใบจำหน่ายทุกๆเดือนตัดหน่อทุกๆ3วันและตัดต้นทุก5เดือนพี่สมใจบอกว่าปลูกเตยหอมมีรายได้ดีกว่าทำนาแน่นอนค่ะเนื่องจากพิสูจน์มาหลายปีแล้ว
เราทำนาฝ่าจะได้เงินใช้ก็4 เดือนอาจจะไม่ได้ได้5 หรือ 6 เดือนถึงจะได้เงิน แต่อันนี้เราจะเรียกว่า บางทีมันไม่ใช่ว่ากินอยู่ ในครอบครัวอย่างเดียว คือว่าบางครั้งก็ได้ปุ๋ยได้ยาไปฉีดข้าวได้อีก เหมือนแบบว่าเงินดีอ่ะตัดทิ้งได้เป็นแสนๆมันได้เยอะอ่ะ
สำหรับการลงทุนปลูกเตยหอมต่อไร่อยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทใครที่สนใจปลูกเตยหอมอาจจะหาต้นพันธุ์ได้จากแหล่งนี้ราคาต้นละ 1.50 บาท หรือติดต่อสอบถามสำนักงานเกษตรอำเภอคลองหลวงหมายเลขโทรศัพท์ 02-524-0370 หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานีหมายเลขโทรศัพท์ 02-581-7968 ค่ะภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพสวรักษ์สวัสดิ์กว้านรายงาน